ยินดีต้อนรับโยมทั้งหลาย หลวงตาอยากจะชวนพวกเรามาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่า หลายคนต้องเคยเจอ หรือกำลังเจออยู่ตอนนี้ นั่นคือเรื่องของความรัก โดยเฉพาะเมื่อมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจหวัง หรือที่เรียกว่า อกหักนั่นแหละโยม โยมเคยไหมที่รู้สึกว่าความรักมันช่างสวยงาม หอมหวานในตอนเริ่มต้น โลกทั้งใบดูเป็นสีชมพูไปหมด แต่พอถึงวันที่ต้องจากกัน ทำไมเราถึงรู้สึกเจ็บปวดเสียใจแทบขาดใจ ทำไมความสุขที่เคยมี มันถึงกลายเป็นความทุกข์แสนสาหัส บางคนเสียใจจนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร้องไห้เป็นวันๆเดือนๆ หรือบางคนก็กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะเจ็บซ้ำอีก ไอ้ความเจ็บปวดจากการอกหักเนี่ยนะโยม มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ มันสามารถทำลายความมั่นใจ ทำลายกำลังใจของเราได้เลยจริงๆ แต่โยมรู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ให้ยาใจขนานเอกที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านความเจ็บปวดจากการอกหักได้ ช่วยให้ใจเราแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องแบบนี้กี่ครั้งก็ตาม นั่นคือการทำความเข้าใจและใช้หลักอนิจจัง วันนี้หลวงตาจะชวนโยมมาพิจารณาถึงความจริงของความรักและความสัมพันธ์ในมุมมองของธรรมะว่า ทำไมการเข้าใจอนิจจังถึงสำคัญนัก แล้วมันจะช่วยให้เราสามารถหยุดเจ็บปวด แล้วก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงได้อย่างไร โยม ลองนึกภาพง่ายๆนะ ความรักเนี่ยมันเหมือนกับฤดูกาลไงโยม มันมีฤดูเบ่งบานที่ทุกอย่างดูสดใสสวยงาม มีฤดูร้อนที่อบอุ่น มีฤดูที่ร่วงโรย และก็มีฤดูที่ต้องจากไป ไอ้เจ้าความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงเนี่ยแหละโยม คือหัวใจของอนิจจัง ความรักก็ไม่เที่ยง มันมีวันเริ่มต้นก็ต้องมีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตาม ไม่ว่าจะด้วยการจากเป็นหรือจากตาย ความสุขก็ไม่เที่ยง ความรู้สึกดีๆที่เรามีต่อกัน มันไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะโยม มันมีขึ้น มีลง มีจางหายไปได้ ตัวเราเองก็ไม่เที่ยง ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลง อารมณ์เราก็เปลี่ยนแปลง ความคิดเราก็เปลี่ยนแปลง ความอยากของเราก็เปลี่ยนแปลง โยมลองสังเกตไหมว่า ตอนที่เราอกหักเนี่ยนะโยม เรามักจะจมปลักอยู่กับอดีตไง จมอยู่กับความทรงจำดีๆที่เคยมี จมอยู่กับคำสัญญาที่เคยให้กัน จมอยู่กับความรู้สึกว่า ทำไมมันถึงไม่เหมือนเดิม ทำไมมันถึงเปลี่ยนไป แล้วความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะโยม มันไม่ได้เกิดจากความรักที่หายไปหรอก แต่มันเกิดจากความยึดติดต่างหาก เกิดจากที่เราไปยึดติดว่ามันจะต้องคงอยู่ตลอดไป ยึดติดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น ยึดติดว่าความรักนี้เป็นของเรา พอสิ่งที่เรายึดติดมันเปลี่ยนแปลงไป มันจากเราไป ใจเราก็เลยเป็นทุกข์ไงโยม ก็เหมือนกับเราไปคว้าจับเมฆ เมฆมันก็ลอยไปเรื่อยๆตามลมธรรมชาติ ถ้าเราไปคว้ามันแน่นๆ พอเมฆมันขยับไป ใจเราก็เจ็บ เพราะเราไปยึดมันไว้นั่นแหละ โยมคิดว่าอะไรคือสิ่งที่โยมยึดติดมากที่สุด ตอนที่โยมเสียใจจากการอกหัก ลองสำรวจตัวเองดูนะ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะโยม ถึงจะใช้หลักอนิจจังมาเป็นยาใจ ทำให้เราก้าวผ่านความเจ็บปวดจากการอกหักได้ แล้วใจเราจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย ข้อที่ 1 รู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เมื่อไรที่เราเจอกับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเลิกรา การพลัดพราก หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม ให้เราบอกตัวเองเสมอว่า นี่คืออนิจจัง มันเป็นธรรมชาติของสิ่งนี้ ความรักก็มีขึ้น มีลง มันไม่สามารถสดใสเหมือนวันแรกได้ตลอดไป ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แม้กระทั่งตัวเราเอง ความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ มันก็ไม่เที่ยงนะโยม มันมีวันเกิดขึ้น ก็มีวันดับไปได้ ไม่ยึดติด เมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราจะลดความยึดติดลงได้ ไม่ยึดติดกับความสุขที่เคยมี รู้ว่ามันเคยมีอยู่จริง สวยงาม แต่ก็รู้ว่ามันผ่านไปแล้ว ไม่ยึดติดกับความทรงจำ รู้ว่ามันเป็นแค่ความทรงจำ ไม่ใช่ปัจจุบัน และเราก็สามารถสร้างความทรงจำใหม่ได้ ไม่ยึดติดกับตัวบุคคล รู้ว่าเขาไม่ใช่ของเรา และเราก็ไม่ใช่ของเขา เราเป็นอิสระต่อกัน โยมคิดว่าการยอมรับว่าทุกอย่างไม่เที่ยง จะช่วยให้โยมปล่อยวางความเจ็บปวดจากการจากลาได้ง่ายขึ้นไหม ข้อที่ 2 ใช้สติอยู่กับปัจจุบัน โดยการรู้ทันอารมณ์ เวลาที่เราอกหักเนี่ยนะโยม ใจเรามักจะคิดวนเวียนอยู่กับอดีต หรือไม่ก็กังวลถึงอนาคตที่ต้องอยู่คนเดียว เมื่อคิดหรืออารมณ์เศร้ามันเกิดขึ้น ให้เรารู้ทันมัน เหมือนเรามองดูเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า แค่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ต้องไปคว้ามัน ไม่ต้องไปเกาะเกี่ยว ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อ การรู้ทันเนี่ยแหละโยม คือการใช้สติ สติมันจะดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน การดึงใจกลับมาที่ลมหายใจ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด และได้ผลที่สุดนะโยม เวลาที่ใจมันเศร้า มันว้าวุ่น ลองหยุดพักสักครู่ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แค่รู้ว่าลมหายใจกำลังเข้าและออก แค่นี้ใจเราก็เริ่มกลับมาสงบแล้ว การอยู่กับกิจวัตรประจำวันอย่างมีสติ แม้จะเสียใจก็ยังต้องกินต้องนอนต้องทำงานใช่ไหมโยม ลองทำสิ่งเหล่านั้นอย่างมีสติ กินอย่างมีสติ ทำงานอย่างมีสติ อาบน้ำอย่างมีสติ การอยู่กับปัจจุบันจะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความเศร้า ผลลัพธ์ที่ได้เมื่อเรามีสติ เราจะไม่จมอยู่กับอดีตมากเกินไป ไม่กังวลถึงอนาคตมากเกินไป ใจเราจะอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราสามารถควบคุมได้ และเป็นช่วงเวลาที่เราจะเริ่มสร้างสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองได้ใหม่ ข้อที่ 3 สร้างความสุขใหม่ด้วยปัญญา ความสุขจากการให้ เมื่อเราเจ็บปวด การที่เราไปช่วยเหลือผู้อื่น หรือไปให้กำลังใจคนอื่นเนี่ยนะโยม มันจะทำให้ใจเราเบาขึ้น มีความสุขจากการให้ และทำให้เราลืมความทุกข์ของตัวเองไปชั่วขณะ ความสุขจากการพัฒนาตนเอง ใช้เวลาที่เราเคยให้กับความรัก มาพัฒนาตนเองแทน เช่นอ่านหนังสือที่ชอบ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ออกกำลังกาย ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ความสุขจากการเข้าใจธรรมะ หมั่นฟังธรรม อ่านธรรม พิจารณาธรรมอยู่เสมอ จะช่วยให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้นว่า ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเข้าใจแล้ว ใจเราจะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ดังนั้น เมื่อเราได้พิจารณากันแล้วว่า การจะก้าวผ่านความเจ็บปวดจากการอกหักได้นั้น ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะกุญแจสำคัญคือการใช้หลักอนิจจังในการทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดของเราเอง และใช้สติในการอยู่กับปัจจุบัน ไม่จมปลักอยู่กับอดีต ไม่กังวลถึงอนาคต เมื่อเราเข้าใจและปฏิบัติได้เช่นนี้ โยมจะพบว่าใจจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะ ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงใดจะเข้ามาในชีวิต โยมก็จะสามารถรับมือกับมันได้อย่างสงบ มีปัญญา และก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง สุดท้ายนี้ขอฝากคติธรรมทิ้งท้ายไว้ว่า เมื่อเข้าใจอนิจจัง ความรักก็ไม่ทุกข์ ความพลัดพรากก็ไม่เจ็บปวด ปล่อยมือจากสิ่งที่ผ่านไป แล้วจะพบความสุขที่อยู่ตรงหน้า ทุกการจากลา คือการเริ่มต้นใหม่ เพื่อพบกับสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ขอให้โยมทั้งหลายมีสติในทุกย่างก้าวของชีวิต และพบกับความสุขที่แท้จริงในทุกขณะนะ เจริญพร